มามืดเรตติ้งแซงหน้าช่องใหญ่ คอมเมนต์เดือดคุณชาย กระแสลายกินรี แม้มาแรงยังต้องแพ้ราบแฮชแท็กละครแทบแตกกับตอนล่าสุดของละครคุณชายทางช่องวัน 31 เหตุ EP นี้พระเอกและนายเอกอย่างคุณเทียน ฟิล์ม ธนภัทรและอาจิว แจมรัชตะเขาได้กันแล้ว เรื่องเกิดเพราะนายแม่ป๊อกปิยธิดาอยากทำให้ลูกชายหายเป็นต้วนซิ่วเกด้วยการวางยาราคะจากว่านจักจั่นหวังให้เทียนได้เสียกับหญิงพิน มินลิคามิลล่า แต่สุดท้ายคดีพลิก แทนที่จะได้ลูกสะใภ้ดันได้ลูกเขยแทนซะงั้น ส่วนคอมเมนต์แฟนละครและสาววายกรีดกราดกันถล่มทลาย จนแฮชแท็กพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั้งไทยและโลกไปเลยสิจ๊ะ เขาพูดเรื่องนี้กันยังไงบ้างไปดูกันค่ะ ดูไปเขินไป เขาจุบกันแต่ทำไมฉันเขิน ปกติเฉยๆกับละครแนววาย แต่คู่นี้ทำเขินอยู่นะ ฉันนี่ช็อกกับการเขียนบทของช่องวันมาก กรีดลั่นบ้าน ใจเต้นแรงมาก ดีใจด้วยค่ะในแม่ได้ลูกเขย ต้องขอบคุณว่านจักรจันทร์อาจิวกับเทียนงานสายตาคือดีมากแบบมากๆๆช็อต feel ไหมคะในแม่ จะให้มาดูหญิงพิน สรุปเจอพี่จิวแทนฮ่าฮ่าว่านจักรจันทร์มันสำเร็จผลแล้วค่ะในแม่และอื่นๆ ไปโดนตัวไหนมาลูก เพราะจู่ๆฟิล์ม ธนภัทรกาวิละในละครคุณชายทางช่องวัน 31 ก็เกิดอาการร้อนวูบวาบ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ จนรุกใส่สาวมิลลี่คามิลล่ากิติวัฒน์แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะเป็นแผนของนายแม่ลี่ป๊อกปิยธิดาที่พยายามทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้หญิงพิน มิลลี่ปฏิเสธการแต่งงาน และตกเป็นภรรยาของเทียน ฟิล์ม ฉากนี้วรวิทย์ ขัตติยโยธิน ผู้กำกับกำชับหนุ่มฟิล์มว่าโทนของอารมณ์ต้องเป็นการรุกที่ดูละมุนอ่อนโยน ซึ่งฟิล์มก็จัดไปตามใบสั่ง ฟิล์มจ้องมองมิลลี่ด้วยสายตาเคลิบเคลิ้มก่อนจะลูบไล้ไปตามตัวด้วยความทะนุถนอมทำให้มิลลี่แปลกใจกับท่าทีที่แปลกไป มิลลี่พยายามเรียกสติฟิล์มแต่กลับพบว่าฟิล์มตัวร้อนหนักมาก จึงประคองไปพักที่เตียง แต่ฟิล์มดันล้มทับมิลลี่ จังหวะนี้ทำให้ทั้งคู่กอดกันแนบแน่น งานนี้ฟิล์มจะห้ามใจตัวเองไหวหรือไม่ หรือทั้งคู่จะตกเป็นเหยื่อตามแผนของนายแม่ลี่ ตามลุ้นฉากนี้ได้ในละครคุณชาย EP 11 และเรตติ้งช่อง 3 รายกินรีได้แค่ 1.9 แต่ของคุณชายทำไปได้ 2.0